มาครับผมวันนี้เราจะมาเอาตัวคีโตสลับนะผมน้ำไซรัปศูนย์แคลอรี่ศูนย์น้ำตาลนะผมให้คนในตลาดเซฟวันลองชิมดู
อืม อืม เอามาอีกแล้วเอามาด้วยเหรอเนี่ย
วันนี้วันนี้ไม่ได้มาแต่ว่า
เอา ไม่ได้เอามาแล้ว
ที่ตลาดเซฟวันโกแล้วผมเขามีตู้กดน้ำที่จำหน่ายของโฮสวีทแล้ว
อ่า มีในตู้ด้วยอะไรเขาเรียกว่าไอซันเวฟอะไรเนี่ยนะ
มีในตู้แล้ว ปกติเราจะซื้อออนไลน์ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือบางคนชอบถามไงว่าเฮ้ยมีซื้อหน้าร้านไหม
ใช่ เอาเข้ามาในตู้ให้เลยเหรอ
อยู่ในตู้เลยกดน้ำ
โอ้โหโคตรดีอ่ะโอ้โหดีอ่ะดีดีเออเออไปดูไปดู
เดี๋ยวเราพาไปดูว่า มีอะไรบ้างมานี่ อันนี้คือจุดแรกนะผมที่เรามาเจอแล้วว่าวันนี้เป็นอยู่ข้างตลาดนะผมโฮสวีทเขาจะสุ่มรสชาติไปให้นะครับตัวนี้จะมีอยู่สามรสชาติใช่ไหม
อืมอืม เออ เออ
ส่วนตู้ข้างๆอ่ะจะมีประมาณสี่รสชาติจะมีสิบจุดทั้งหมดในตลาดเซฟวันโกคปอนะผมก็
สสะดวกนะสะดวกมากเลยใช่
สะดวกกดได้เลย
ปกติเราจะซื้อในออนไลน์ใช่ไหม
ซื้อออนไลน์
แต่นี่คือมีหน้าร้านให้แล้วทุกคน
ใช่ราคาแม่งถูกมากเลือกไปที่เครื่องดื่มเลย
ขึ้นมาก่อนเลยเครื่องดื่มเออ
ขึ้นมาก่อนเลย หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท
เออ
ราคาคือดีมากๆเราจะลองกดน้ำผึ้งมะนาวแล้วก็จะกดลิ้นจี่เดี๋ยวไปให้คนในตลาดลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง
สองรสเนี่ยขายดีด้วยในออนไลน์นะคือมีทั้งเงินสดแล้วก็สแกนได้นะทุกคนนะเออสะดวกมาก
ขายดี อันนี้สแกนลงไป
อ่าป้าบ
โอนแล้วนะ
ก็รอครับนี่ไง
อ๋อมันขึ้นมาหยิบนี่ไงนี่
นี่ไงนี่เอ้ยสแกนทีละขวดใช่ไหม
ทีละขวดทีละขวดนี่
อ่าดึงเลยอ่า
อ่ะ นี่เย็นแบบเย็นๆเลยนะอันนี้
อุ้ยเย็นๆเลยเหรอเนี่ย
ได้แล้ว เออ
โอ้ดูไอเย็นนี่
เดี๋ยวเราจะกดตัว
เขาเขาแช่เย็นมาด้วย
เดี๋ยวเราจะกดตัวลิ้นจี่อีกหนึ่งขวดนะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มจากน้องคนนี้ก่อนเลยเดี๋ยวผมมีตัวนี้มาให้ชิมเป็นน้ำศูนย์แคล
เออ อ่า อืม
ตัวนี้ไม่มีแคลอรี่แล้วก็ไม่มีน้ำตาลเลยเคยกินไหม
ไม่เคยครับครับ
แล้วคิดว่ารสชาติจะเป็นยังไง
มันน่าจะจืดๆปะครับไม่มีน้ำตาล
ลองให้น้องหน่อย
อ่าต้องลองต้องลองอันนี้ลิ้นจี่นะครับ
ใส่เข้าไป ลิ้นจี่ลิ้นจี่
อ่า
อ่าประมาณนี้
อ่าอ่าลองดูครับผมลองดูลองดูอ่า
อ่าอันนี้เลย แล้วลองดูรสชาติเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยเหมือนน้ำลิ้นจี่ที่แบบใส่น้ำตาลเลยครับ
เหมือนไหม
หวานหวานเปรี้ยวครับคือหวานเหมือนใส่
เออ
เออ
น้ำตาลปกติเลย
แต่ว่าตัวนี้ไม่มีน้ำตาลนะ
เออเออ
หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทราคาดีมากสามารถซื้อได้ในตู้นี้ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
อืม ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปหาคนอื่นต่อพี่
โอเคปะ
เจอน้องผู้โชคดีคนนั้นวันนี้พี่จะให้น้องลองชิมตัวสลับไม่มีน้ำตาลเคยกินไหม
อ่า อืม
มีตัวลิ้นจี่กับน้ำผึ้งมะนาวน้องเอาตัวไหน
เอาลิ้นจี่ครับ
ลิ้นจี่นะอ่าได้
ลิ้นจี่ มา
อันนี้สุขภาพดีนะให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อได้ได้อีกนะน้องลองชิมดูก่อนอร่อยไหม
ไม่ต้องไม่ต้องเยอะอ่าลองลองดูครับผม ลองชิมดู
อร่อยมาก
อันนี้หวานหวานยัง
พออยู่
ขอบคุณครับน้องขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับลูกขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณพ่อขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อันนี้คือเจอตู้อีกแล้วเซฟวันโกคอปอนะจะมีตู้อย่างเงี้ยอยู่สิบจุดด้วย
เออ สิบแต่ละตู้ก็จะรสชาติแตกต่างกันไป
แตกต่างกันแล้วก็มีทุกสาขานะตลาดเซฟวันโกจะมีทั้งหมดสามสาขาใช่ไหมของโฮสวีทไปลงทุกสามสาขาเลยศรีสมานคปอ
เออ เอา โอ้โห ที่อวแล้วก็โคราชเออ
โคราชอ่ะสามที่นะผมตู้แบบนี้สามารถซื้อโฮสวีทได้หมดเลย
อย่างอย่างเงี้ยจะดีอย่างถ้าเราสั่งออนไลน์สองวันถึงอย่างเงี้ยกดปุ๊บกินได้เลย
ไปหาคนลองชิมเพิ่มเดี๋ยวเราจะให้เด็กเดินตู้
ไป เติมของ
เติมของ
ในตู้
ในตู้ใช่
เติมทุกวัน
เคยชิมไหม
อ่า
ไม่เคย
อ่า
ไม่เคยอยากลองชิมไหม
อยากลองเพราะว่าหนูคุมอาหารด้วย
อ่ะ ไอตัวนี้ขายออกไหม
ขายออก
ออก
ใช่ไหม
ใช่
คือเติมเรื่อยๆเติมตู้เรื่อย
ใช่ตั้งแต่ตั้งแต่มาเติมตู้ลงมันออกเรื่อย
อ่ะ
ๆวันนี้ต้องลองวันนี้อยากชิมรสไหนครับผม
ๆน้ำผึ้งมะนาวก็ได้ค่ะ
น้ำผึ้งมะนาวอ่า
ไอพอแล้วพอแล้ว
ไม่ต้องเยอะแค่นี้พอครับผม
ไม่ต้องเยอะ ลองดมกลิ่นดูก่อน
อ่า
ไม่ทันดมเลยแดกก่อนแล้ว
<laughs> น่าจะหิวน้ำ
เติมเหนื่อยเติมเหนื่อย
เออแต่มันเหมือนมีน้ำตาลเลย
<laughs> ใช่เลยใช่ไหม
ใช่ ถามเยอะนะ ตอนหนูเอามาลงวันแรกอะ
อ่า
เยอะไหมถามว่า
ใช่ไหมครับ
เยอะถามว่ามันคืออะไร หนูบอกว่ามันมันเป็นไซรัปที่เอาไปผสมน้ำอ่า
แต่เรายังไม่เคยกิน
ใช่ แต่ว่าเขาอ่ะเขาเอาไปกดกินแล้ว
อันนี้คือเราพูดได้แล้ว
แล้วเขาก็บอกว่ามันอร่อยนะแล้วเขาบอกเขาเป็นเบาหวานอ่ะ
นี่พี่ ใช่ อ
เบาหวานกินได้
เขาเขากินแล้วเขาแล้วมันเหมือนเขาเขาซื้อโคลาซื้อโค้กจริง
ืมใช่
อันนี้อร่อยนะโอเคนะ
ๆ อร่อยค่ะ
ฝากด้วยนะพี่นะฝากบอกลูกค้าที่นี่ด้วยนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ ได้
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เออขอบคุณนะครับขอบคุณครับครับ
คุณขายน้ำคุณเคยกินน้ำศูนย์แคลศูนย์น้ำตาลไหม
อ่า
ยังไม่เคยครับ
ยังไม่เคย
เคยเห็นยี่เคยเห็นยี่ห้อนี้ที่ไหนไหมครับ
น่าจะอร่อย
เคยเห็นใน TikTok
เคยเห็นในใน TikTok อย่างเดียวเหรอในตลาดนี้ไม่เคยเห็นเหรอ
มีขายด้วยเหรอครับ
อยู่ในตู้ซันเวฟเลยครับผมอ่า
อ่าเดี๋ยวพี่ให้ลองชิมดูก่อนถ้าเกิดว่าอร่อยน้องติดใจน้องก็ไปกดในตู้เอา
ได้
อ่าเดี๋ยวพี่โอ๊ตชงให้น้องหน่อยอันนี้คือไม่มีน้ำตาลไม่มีแคลอรี่
อ่า อ่ะ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอืม
ไม่มีโซเดียมแล้วก็ไม่มีคาเฟอีน
อ่า
เป็นไง
อันนี้คือไม่มีน้ำตาลจริงใช่ไหมพี่
หวานไหม
หวานเลยครับ
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับแม่อย่างอย่างก็แฝดละ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ พอเฮ้อะ
อืมแม่ก็แฝดอ่า
อันนี้เป็นรสชาติน้ำผึ้งมะนาวเดี๋ยวลองชงให้เขากินหน่อย
อ่า อ่าผม
เอาแบบตอบตามความจริงนะ
อ่าเขาเอาครับเขาเอา
ไม่ไม่ใช่ขวด
ไม่เขย่าขวด
อ๋อขวดเหรออ๋อโอเคครับผม
ตลกตลอดเลยแล้วเราเนี่ย
เชิญครับเชิญครับ อ่า
เหมือนชามะนาว
หวานเปรี้ยวหวานเปรี้ยว
ใช่
ใครที่แบบว่าเป็นพวกเบาหวานความดันสามารถกินได้นะน้ำผึ้งมะนาวเป็นไงครับ
อืม
อันเนี้ยมันจะได้กลิ่นน้ำผึ้งขึ้นมาผึ้ง
รสชาติ
น้ำผึ้งมะนาวมาก่อนเลย
น้ำผึ้งก่อน
ใช่แล้ว
อันนี้เป็นน้ำ
อืม
แล้วแล้ว
ผึ้งเดือนห้าด้วยนะ
จริงปะ
ไม่จริง
<laughs>
อันนี้อยู่ที่ร้านหมาล่าผมหมาล่าสิบบาท
อืมอ่านี่เทน้ำรอละ
คุณเคยกินอันนี้ไหม
อ่ะ
ยังครับ
ยังเหรอมันมีที่ตลาดเขามีขายแล้วคุณรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ครับ
นี่ไงอยู่ในตู้ซันเวฟ
คุณกดตรงนี้คุณได้เลย
อ่าจัดไปครับผม
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็หวานรู้เลยว่าเป็นน้ำผึ้งมะนาว
ทรงเนี่ยโคลาวิสกี้ต้องมาแล้ว
มี
เหล้าโค้ก
อ่า
ไม่มันคือเหล้าที่ไม่เมามันมีตู้ตรงนั้นผมเห็นอยู่มันมีโคลาวิสกี้ไปกดนะ
อ่า
โอเคพี่
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ลูกพี่ขายน้ำหวานเลย
ใช่ครับขายของหวานแล้วผมเป็นคนติดเป๊ปซี่
อืมอืม
วันนี้ผมมีน้ำหวานที่ไม่มีน้ำตาลปกติพี่จะกินที่มีน้ำตาลใช่ไหม
อืม อืม
ใช่
ลูกพี่ลองลองดูลองดู
ชอบหวานมากหวานน้อยครับ
ปกติผมกินหวานมากเลย
ใส่เลยนะ
อ่ะลองชิมดูลูกพี่
ลุยเลยครับ
อ่า
อ่าตอนแรกพี่เขาบอกอยู่ว่าชอบกินโค้กเออหลังหลังจากเนี้ยเดี๋ยวพี่เอาโค้กแบบว่าอ่าตัวนี้ลองดูเผื่อแบบทดแทนกันได้ผมว่าดีกว่า
พี่ ลมเลย
เปลี่ยนจากการกินโค้กที่มีน้ำตาลมาเป็นตัวนี้ดูนะพี่โอเคครับผมสำหรับใครที่อยากได้ตัวน้ำหวานไม่มีน้ำตาลนะผมของโฮสวีทนะอยู่ในตู้เลยขายแล้วที่ตลาดเซฟวันโกนะผมสามสาขาก็จะมีทั้งศรีสมานโคราชแล้วก็ที่เราอยู่ก็คือคปอ
ใช่ อืมอืม ใช่
อ่ะมีทั้งหมดสิบจุดในตลาดนะผมราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเป็นราคาที่ดีมากๆไม่มีน้ำตาลเลยตัวนี้มาซื้อกันได้นะครับผม